Hello, how are you today? What is your name? Where do you come from? ถามอะไรต่อดีวะ ทำไมเรียนมาตั้งนาน มีอยู่แค่ 3 คำถามนี้ล่ะ
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thais. He creates English design, entertains, teaches with fire.
ไม่เก่งภาษาอังกฤษวันนี้ขอเสนอตอนที่มีชื่อว่าปิงปองภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับโอ้โหปิงปองภาษาอังกฤษก็ไม่ใช่ปิงปองตีไปตีมา ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับปิงปองภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับคือการตีปิงปองหรือว่าตีลูกปิงปองเนี่ยนะครับไปมาไปมาระหว่างคนสองคน ก็เวลาฝรั่งที่เขาเดินมาถามเราก่อนสิครับเวลาเราเจอชาวต่างชาติ คุณคิดว่าเราจะเป็นคนเสิร์ฟลูกปิงปองคนแรกหรอครับเพราะเรากำลังตื่นเต้นตกใจเฮ้ยฝรั่งมานะครับฝรั่งเป็นคนเสิร์ฟลูกปิงปองมาก่อนครับเขาอาจจะมีการถามใช่ไหมครับ Hello, how are you today? How are you today? นั่นเองครับ เราชาวไทยก็ตอบกลับไปเลยครับ I'm fine, thank you. And you? เฮ้ยนั่นแหละครับก็คือคำถามเดียวที่เราพกไปครับ เพราะหลังจากที่เราโยน and you ไปแล้วเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าอะไรครับ กลายเป็นการตบลูกนะครับ แบบเขาเรียกว่าพูดง่ายๆคือเราได้คะแนนเดียวจาก and you ที่เหลือนะครับฝรั่งเก็บคะแนนหมดเลย เพราะฝรั่งก็เริ่มถามเราแล้วก็ นะครับ โดนยำเละเลยเนี่ยนะครับ 21-1 ครับผม บางคนเนี่ยนะครับก็ใช้คำถาม and you เนี่ยนะครับซ้ำไปซ้ำมาสุดท้ายก็แพ้อยู่ดี ก็เลยอยากจะบอกเลยนะครับว่า วันนี้นะครับอยากจะนำเสนอเลยครับว่า ถ้าคุณนั้นอยากจะเป็นคนที่ตีปิงปองภาษาอังกฤษ หรือว่าพูดง่ายคือมีการสนทนาภาษาอังกฤษแบบ อ๋อนะครับแล้วก็ได้คะแนนแบบนี้นะครับ ก็อยากจะบอกเลยนะครับว่า มันถึงเวลาแล้วครับที่คุณนั้นจะต้องพกคำถามสำเร็จรูปไว้ในจิตใต้สำนึกของคุณมากกว่าแค่ไอ้3คำถามนั้น คือพูดง่ายนะครับ คือเหมือนคุณจะไปรบอ่ะนึกออกไหมแล้วคุณก็มีคำถามอยู่แค่3คำถาม How are you today? ปัง โอ้ยนะครับตายไปหนึ่ง What is your name? ปัง ครับฝรั่งโอ้ยตายไปอีกหนึ่งนะครับ Where do you come from? ปังอ๋อ หลังจากนั้นครับ ทำไมกระสุนหมดวะ อุตส่าห์จะมาลบกับเขามีกระสุนอยู่แค่ 3 เม็ดนั่นเองครับ สุดท้ายนะครับเหลือกระสุนอีกเม็ดหนึ่งครับ ก็คืออะไร May I go to the toilet? ปังนะครับ แล้วก็หนี แล้วก็วิ่งเข้าห้องน้ำนะครับ แล้วก็ไม่กลับมาคุยกับเขา ดังนั้นนะครับ วันนี้จะมาสอนเทคนิคง่ายๆเลยนะครับ ว่าอยากจะคุยภาษาอังกฤษกับต่างชาติแบบเบื้องต้น เพื่อสานความสัมพันธ์ เพื่ออาจจะไปต่อยอดในเรื่องของการทำงานนะครับ อาจจะต่อยอดในการทำความรู้จักเป็นเพื่อน หรืออาจจะต่อยอดไปเป็นผัวเป็นเมียเลยก็ได้นะครับ <laughs> นะครับ ก็เลยจะบอกนะครับว่ามันจะต้องมีการรู้จักวิธีการ break the ice break the ice แปลว่าละลายพฤติกรรมนะครับ ไม่ใช่นะครับ ฟังดูของไทยนะครับ ละลายพฤติกรรมเหมือนเรานะครับเป็นน้ำแข็งนะครับเราก็เดินมานะครับในสถานที่ใหม่ๆกับกลุ่มคนใหม่ๆกับภาษาใหม่ๆ แล้วเราก็ต้องรอนะครับ รอให้เวลาและกิจกรรม และอาจจะต้องมีสุราสักหน่อยนะครับ ค่อยๆละลาย โอเคละลายฉันโอเคแล้วใช่ไหมครับ แต่มันอาจจะช้าไป มันอาจจะสายเกินไปหรือที่ฝรั่งเขาบอก too late <laughs> เขาไม่ได้ด่าคุณครับเขาบอกว่า it's too late มันสายเกินไป I กลับบ้านแล้ว ดังนั้นครับ break the ice แปลว่าอะไรครับ แปลว่าการทำลายน้ำแข็งระหว่างกัน ชาวต่างชาติเขาบอกว่า break the ice คือมีน้ำแข็งอยู่ตรงกลาง และเราต้องช่วยกันตีให้มันแตก ก็คืออะไร ช่วยกันถามตอบ ก็คือพูดง่ายคือตีปิงปอง หรือว่าช่วยกันยิงน้ำแข็ง หรือช่วยกันตีน้ำแข็งให้แตก เราจะได้สร้างความอบอุ่น สร้างความเป็นมิตรพูดคุยสนุกสนานทำความรู้จัก ดังนั้นเลยครับก็เลยอยากจะบอกเลยนะครับว่า ถ้าคุณนั้นอยากจะสื่อสารภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติได้มากขึ้น ด่านที่หนึ่งครับก็คือด่าน break the ice ก็คือทำความรู้จัก make small talk ไม่ได้แปลว่าผลิต small talk ที่โรงงานผลิตโทรศัพท์นี่นะครับ แต่แปลว่าชวนคุยเล็กชวนคุยน้อยนะครับ ที่จริงฝรั่งเขาบอกเลย polite conversation about unimportant things การสนทนาแบบสุภาพเรื่องของอะไรที่อาจจะไม่ได้สำคัญในชีวิต แต่ชวนคุยนู่นชวนคุยนี่กันได้นั่นเองเนี่ยนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ find things in common ดังนั้นเราจะทำยังไงครับ วันนี้ผมขอเสนอเลยนะครับ อีก 10 คำถามภาษาอังกฤษนอกเหนือจาก how you today what is your name กับ where do you come from การเป็นนักสนทนาที่เก่งเนี่ยนะครับ จะต้องเป็นนักถามคำถามที่เก่งด้วย ดังนั้นการถามคำถามเนี่ยนะครับ คือการแสดงความสนใจในตัวเขาแบบ first time question กับ follow up question first time question คือการถามคำถามแบบอะไรครับ ถามคำถามในเชิงแบบเปิดประเด็นใหม่แบบแกะกล่องเลย เช่นเมื่อกี้ใช่ไหม What is your name พูดถึงชื่อ หลังจากนั้น Where do you come from เนี่ยก็คือเป็น first time question อย่างเช่นนะครับ คุณสามารถ follow up ได้ไหม อย่างเช่นตัวอย่างครับ Where do you come from ฝรั่งบอก yes I come from England อ๋อ you come from England ประเทศอังกฤษครับคือประเด็นแล้ว เราจะ follow up เราจะเจาะลึก เราจะไปถามอะไรเขาต่อดีเอ which city do you live in which city do you live in ก็คืออะไร คุณอยู่เมืองไหนนั่นเองครับ คุณอยู่เมืองไหนอ่ะฝรั่งเนี่ยนะครับยิ่งถ้าเป็นประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับ คุณอาจจะเหมือนกับอ๋ออังกฤษเนี่ยเราก็อาจจะพอคุ้นๆกับฟุตบอลใช่ไหม I live in Manchester อ๋อ Manchester Manchester ก็เป็นวัตถุดิบที่จะ follow up ต่อไหม ก็คืออะไร Do you like to watch football? Do you like to watch football? ฝรั่งก็บอก Yes, of course I like to watch football. Oh, you like Man U? ฝรั่งบอก I like Man City เฮ้นะครับดังนั้นนะครับก็อาจจะพูดถึงคุยถึงเรื่องฟุตบอลกันสักหน่อยก็ได้นะครับ follow up กันไป หรือนี่ล่าสุดครับ ล่าสุดไม่นานมานี้ครับ ไปเจอผู้หญิงจากโปแลนด์ครับ ผมก็ถามเขานะครับว่า oh and if I want to go to Poland, if I want to go to Poland, which places are interesting to visit นั่นเองครับ Which places are interesting to visit ก็แปลว่าอะไรครับ มีที่ไหนบ้างที่น่าสนใจที่จะไปเยี่ยมชม ผู้หญิงชาวโปแลนด์เขาได้หันมาถามผมครับ You want to go to Poland? คุณอยากไปโปแลนด์เหรอ ในหัวผมคิด no แต่ปากผมบอก yes please tell me what is interesting Please tell me, what can I do when I go to Poland? Please tell me, where can I visit if I go to Poland? What is the weather like? อากาศเป็นยังไงนะครับ What's good to eat? อะไรเงี้ยนะครับ What is the food like ก็ได้ อาหารเป็นยังไง อากาศเป็นยังไง และเผอิญเนี่ยนะครับ มาเจออะไรรู้ไหม something in common คืออะไร เขาเนี่ยก็เผอิญว่าจะรู้เรื่องของสงครามโลกครั้งที่สองเยอะ ผมก็สนใจแล้วก็ศึกษาเรื่องของสงครามโลกครั้งที่สองเยอะเหมือนกันตอนนี้เรียนหนังสือด้วยนะครับ และเราก็เลยมาพูดคุยเรื่องสงครามโลกกันต่อเนี่ยนะครับอย่างมันเลยนะครับ เพราะว่าโปแลนด์ก็เป็นประเทศที่ได้รับนะครับเขาเรียกว่าผลกระทบจากสงครามโลกครั้งที่สองเยอะ คืนนั้นก็คุยกันครับ แต่ก็คุยกันแค่นั้นนะครับ <laughs> เพราะเมียโทรมาตามนะครับผม เรื่องที่สองเนี่ยนะครับ หลังจากที่คุยเรื่องประเทศของเขาแล้ว ก็อยากจะฝากบอกนะครับว่าลองคุยถึงเรื่องประเทศไทยกันบ้างครับ คำถามเปิดนะครับ เกี่ยวกับประเทศไทยไม่ยากเลยครับคุณผู้ชมครับ อันดับที่หนึ่งเลยก็คืออะไร What brings you to Thailand? หรือจะเป็น Why did you come to Thailand ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นนี้ก็ได้ครับ How long have you been in Thailand? How long have you been in Thailand? นะครับผมนะฮะคุณอยู่เมืองไทยมานานเท่าไหร่ อะไรเงี้ยส่วนมากแล้วนะครับ How long have you been in Thailand อาจจะเป็นคำถามแรก และตามด้วยอะไรครับ What brings you to Thailand? แล้วเขาก็จะบอกนะครับว่าถ้าเขามาทำงานใช่ไหมถ้าเขามาทำงานปั๊บเนี่ยนะครับ Oh, I came here for business. ผมมาทำธุรกิจ I came here to work. อ๋อ มาทำงาน หรือเขาจะบอกครับว่า I'm an expat แปลว่าเป็นพวกต่างชาติที่ถูกบริษัทตัวเองนั้นส่งมาทำงานที่ต่างประเทศและต่างแดน I'm a diplomat. ผมเป็นนักการทูตนะครับ I'm a criminal. เป็นอาชญากร <laughs> อย่างเช่นถ้าเขาบอกว่า Oh, I came to do business here หรือ I came to work here ก็เกิดเป็น topic ใหม่ได้เลยครับ ก็คือชวนเขาคุยเรื่องงานนั่นเองครับ ชวนเขาคุยเรื่องงานครับ และคำถามยอดฮิตติดชาร์ตที่จะคุยเรื่องงานนะครับ เช่น What do you do now? หรือ What do you do for a living? นะครับ แปลว่าคุณทำงานอะไรหรือคุณทำมาหากินอะไร และอย่าลืมนะครับ ถ้าฝรั่งก็ถาม What do you do now? ก็อย่าไปตอบนะครับ <laughs> Talking to you อันนั้นคือ What are you doing now? ถ้า What do you do now นะครับ ก็แปลว่าคุณทำงานอะไร เราไม่ได้ถาม What is your job นะฮะ ไม่ต้องถามนะครับ บางคนก็ถามอย่างกับตัวเองเป็นตอมอครับ What is your occupation? ฝรั่งก็เริ่มตื่นเต้นตกใจ นี่คุณหนีคดีมา มาถามแบบนี้เริ่มตกใจเริ่มกลัวเหมือนกันนะครับ What is your occupation? บางครั้งจะคุยกับเขาเนี่ย ก็ไม่ต้องเป็นคำถามแบบใช้ศัพท์สูงขนาดนั้นก็ได้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะตกใจ สมมติเขาบอกว่าเขามาเที่ยวเมืองไทยนะครับ So I came here for a holiday. คุณก็สามารถ divert ไปพูดถึงเรื่องของอะไร ของการเที่ยวก็ได้นะครับ โอ้ยเป็นไกด์ของประเทศไทยแบบไกด์วาจาได้เลยครับ So where have you been in Thailand? คุณไปที่ไหนมาบ้างครับในประเทศไทยนะครับ อาจจะถามเขาเนี่ยนะครับก็ Have you ever been to คุณเคยไปเชียงใหม่ไหมไปภูเก็ตไหมใช่ไหม Have you ever been to เชียงใหม่ Have you ever been to Phuket? Have you ever been to หาดใหญ่ แหมเสียงทองแดง Have you been to หาดใหญ่หรือจะชวนคุยเรื่องอาหารไทยก็ได้นะครับ ก็คืออะไรครับ ก็คือ Do you like Thai food? What is your favorite Thai dish? อย่าลืมนะครับ ไม่ใช่เมนูนะครับ เมนูแปลว่ามาทั้งเล่ม dish แปลว่าอาหารจานโปรดนะครับ What is your favorite Thai dish? Have you ever tried ส้มตำอะไรเงี้ย ชวนคุยแนะนำแนะแนวเรื่องอาหารก็ได้ คุยอะไรในประเทศไทยก็ได้นะครับ แล้วก็ลอง follow up ถามนู่นถามนี่ เขาเปิดประเด็นมาแล้วก็คิดครับว่า เอ๊ในประเด็นที่เขาชงมาเนี่ย มีอะไรที่เราสามารถเจาะเข้าไปได้อีกไหม อันดับสุดท้ายแล้วกันนะครับ อันดับที่4เนี่ยนะครับ ก็คือชวนคุยเรื่องทั่วไปของเขา เช่น What do you like to do in your free time? คุณชอบทำอะไรในเวลาว่าง How was your weekend? เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นยังไง What are your plans for this weekend? เสาร์อาทิตย์นี้มีแผนจะทำอะไร How many people are there in your family? นะครับ ที่บ้านนั้นมีสมาชิกอยู่กี่คน Are you married? เนี่ยนะครับถามได้เหรอครับคุณคริส ถามได้ครับ เพราะว่า are you married คือถ้าเราถามเรื่องอื่น ชวนคุยเรื่องอื่นมาแล้วเนี่ยนะครับ แล้วมันเนียนเนียนคุย รู้สึกว่ามันมีการ build bridge build bridge ภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรสร้างสะพานระหว่างกันนะครับ ได้มีการ build bridges ไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็บอกครับว่าก็ชวนคุยได้นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าคุณเป็นผู้หญิงชาวไทยไปเจอผู้ชายฝรั่ง แล้วก็ถามเขา Hi, what is your name? My name is John. Where do you come from? I come from America. Are you married? อุ้ยตาย อันนี้อาจจะแรงไปนิดหนึ่ง ซึ่งแน่นอนครับคำถามที่ไม่ควรจะถามมีคนถามเยอะมีอะไรบ้างคำถามเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองเนี่ยครับ How much money do you have? How much money do you make? What kind of car do you drive? No นะครับ Do you have a Louis Vuitton bag? อุ้ยนะครับผมสองครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องราวของโอ้โหเรื่องของรูปพรรณสันฐานนี่ครับ เช่น โอ้ are you fatter? อุ้ยตาย Are you older? อุ้ยตาย You look blacker? อุ้ยตายนะครับ ไม่ได้เลยนะครับ อ้วนขึ้นแก่ลงดำขึ้นหรือเปล่า ไม่ได้นะครับ ไม่ดี มีคนบอกว่าศาสนาการเมืองก็ไม่ควรจะถามนะคะ ก็ถูกครับ แต่คุณก็ยังพอจะถามได้นะครับ What is your religion? ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นไม่ได้ก็ไม่ต้องไปถามนะครับ ศาสนากับการเมืองนะครับ ก็อย่าไปถามเลยแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับคำถามที่ไม่ควรถามอีกหนึ่งคำถามคือคำถามที่คุณนั้นก็ตอบเองไม่ได้ <laughs> ผมเคยเห็นมาแล้วครับ What do you think about Thai politics? โอ้โห คุณคิดยังไงกับการเมืองไทยครับผม ฝรั่งก็
ร่ายยาวอะไรครับว่าเขาคิดยังไงกันบ้างเนี่ยนะครับ
ฝรั่งรัวปิงปองใส่เราเต็มเลยนะครับ สุดท้ายครับ ฝรั่งก็โยนกลับมา And what about you? What do you think about Thai politics? โอ้แล้วคุณล่ะคุณคิดยังไงกับการเมืองไทย โอ้โห ไม่ได้คิดเลยปั้นคำตอบได้ยากมาก สุดท้ายก็ตอบ I think like you, very good idea นะครับ แต่นี่ก็คือตัวอย่างเนี่ยนะครับ วิธีการสื่อสารเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ในการสนทนาพูดคุยกับชาวต่างชาติ ซึ่งแน่นอนครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาเชิญชวนนะครับ เพื่อนๆ ที่สนใจเนี่ยนะครับว่าการสนทนาภาษาอังกฤษกับฝรั่งเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้ครับ มันมี อีกหลายอย่างเลยทีเดียวที่คุณจะต้องรู้อีกหลาย topic ที่คุณจะต้องสนทนา อีกหลายคำถามที่คุณจะต้องถามเป็น วิธีการตอบให้แบบลงลึกนะครับ การจะตอบภาษาอังกฤษโดยการคิดเป็นภาพ ไม่ใช่คิดเป็นภาษาจะช่วยคุณได้เยอะ การที่เราจะสาดอารมณ์ใส่เข้าไปในการพูดคุยเพื่อดึงภาษาออกมาเยอะๆทำอย่างไร ดังนั้นครับอยากจะฝากเพื่อนๆเลยครับว่าในเดือนกันยายนนี้นะครับ ผมกำลังจะมีคอร์สสอนภาษาอังกฤษออนไลน์ประจำเดือนเหมือนเดิมครับ Chris English Online Course of the Month September Easy Fun Conversations นั่นเองนะครับ การสนทนาแบบสนุกง่ายใช้ได้จริงแบบเบื้องต้นจนกระถึงระดับกลาง คุยเรื่อง topic ต่างๆ ได้สอนศัพท์ที่ควรรู้คำถามที่ต้องมีประดับปัญญาประดับปากของเราไว้เนี่ยนะครับ และแน่นอนครับ การสนทนาในเชิงของการทำงานทำธุรกิจ ก็เป็นอีกหนึ่ง topic ที่เราจะมาพูดคุยอย่างแน่นอน ดังนั้นครับถ้าใครสนใจนะครับ เรามาจอยกันเลยดีกว่านะครับ เพียง 990 บาทอีกแล้วครับท่านสอนกันแบบนะเต็มที่เลยนะครับ ทั้งหมด 8 วันเต็มๆเนี่ยนะครับ สอนกันตั้งแต่2ทุ่มถึง4ทุ่ม59 เลยทีเดียวเนี่ยนะครับ ดังนั้นถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับ ก็เข้ามาสมัครตามรายละเอียดตรงนี้เลยเนี่ยนะครับ เราจะมาเรียนกันแบบ Live Broadcast ใน Facebook และรวมถึงการ Zoom ซึ่งคลาส Zoom เนี่ยจะสนุกมากเพราะต้องมีหลายท่านเนี่ยนะครับมาเป็นไก่ให้ผมเชือดแอนะครับมาเป็นเขาเรียกว่าหน่วยกล้าตายเอ้ยไม่ใช่สิครับ มาเป็นคนที่จะได้ฝึกฝนและก็เรียนรู้นะครับวิธีที่จะทำให้เราเป็นนักสื่อสารนักสนทนาที่เก่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสนทนาเพื่อสร้าง relationship ก็คือสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเขา และสร้าง result สร้างผลลัพธ์ที่ดีกับเขานั่นเองนะครับดังนั้นฝากไว้ด้วยนะครับกับ Chris English Online Course of the Month กับเดือนกันยายนนี้กับ Easy Fun Conversations นะครับ
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thais. He creates English design, entertains, teaches with fire.